ครับเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน
เอาคบเพลิงมาแล้วนะครับนี่ครับ เราก็จุดพอมีควันแค่นั้นเองเนาะ
แต่มีควันครับ
จุดแค่มีควัน ไปโปะ เนี่ยจะดูใกล้ๆจะได้ดูวิธีเราทุบยังไง เอาไปโปะลงที่รังมันเลยใช่ไหม
แค่เอาลมๆเฉยๆครับ
อ๋อลมลมควันมันหน่อยเดียวอ๋อนู่นครับ นู่นครับ รังอยู่ด้านโน้นนะครับ เนี่ยรังอยู่ตรงนี้ครับ โอ้รังใหญ่อยู่นะเนี่ย
รังใหญ่
รังใหญ่ อลังการเลยครับรังนี้ ครับ หาวิธีขึ้นแล้วครับ มันจะมาถึงผมไหมเนี่ย
ไม่ถึงแล้วครับ
มา ไม่ถึงแล้วเนาะ นี่ครับขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วอย่าโยกแรงนะอย่าโยกแรง อย่าโยกแรง
ใส่เสร็จ จะมีไหม
มีไหมดูท่า หรือยังมีแต่ตัวอยู่ ครับใช้ลมควันอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ลมอยู่ด้านล่างนะครับ เราจะรู้เลยใช่ไหม
รู้เลยครับ
ว่ามีรังไม่มีรังเนี่ย ไม่มีรังเราก็ถอยอะเนาะ
ถอยครับมันก็จะอยู่ต่อ
อืม ครับ เอาควันเฉยๆนะครับเอาควันอูดเข้าไปเฉยๆครับ
อ๋อมีครับมี
มีรังอยู่เนาะ โอเคเลยน่าจะใหญ่อยู่นะเกาะกันเยอะอยู่เนาะ โอ้รังใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ รังใช้ได้เลยนะ อ่าเราก็ตัดอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้มันมันไม่กวนเราแล้วใช่ไหมผึ้ง
ไม่กวนนะครับ
อ่าไม่กวนแล้วมันโดนอูดแล้ว เหลือแต่เราตัดแล้วนะครับนี่ครับ เราตัดแล้วนะ นี่ครับ ตอนนั้นตัดไม่ได้ต้องใช้มีดเลยนะครับใช้มีด โหเหลือตะลังจริงๆเลยครับนี่ครับ แล้วนู้นมันยาวไปนู่นเลยใช่ไหม
ยาวเลยครับ
ต้องตัดอ๋อมันยาวออกไปด้านนู้นเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ
รังอ่อน
อ๋อรังอ่อนเลยนะอันนี้รังอ่อนไปทำอะไรได้รังอ่อนเอาทิ้งทำไมล่ะ
ไม่เอาครับ มันไม่มีตัวครับ
น่าเอาแต่หัวใช่ไหม
เอาแต่หัว
อ๋อเอาแต่หัวนะครับรังอ่อนไม่มีตัวนะครับเอาแต่ด้านหัวก็ตัด ตัดทิ้งไปโอ้สุดยอดเลย ต้องช่วยถือไหมหรือได้ไหม
นี่ครับ
อ่าเดี๋ยวมาช่วยถือ โอเคเลยครับเนี่ยช่วยถือแล้วครับโอ้โห รังนี้ใช้ได้เลยนะครับรังนี้ใช้ได้เลย โอเคแล้ว ได้กินเย็นแล้วครับได้กินเย็นแล้ว เนี่ยวิธีหาครับ วิธีหาของตามธรรมชาตินะครับนี่ครับ เยี่ยมยอด ขอบคุณมากครับอ่าสวัสดีครับลูกพี่นี่คนหาผึ้งนะครับผม วิธีการแรกทำไงนี่ หารังเจอแล้วเนาะตอนนี้หารังก่อนเลยเนาะอยู่ด้านบน
หาหลังเจอ หาหลังก่อนเลยแหละ
หารังเจอแล้วนะครับทำยังไงต่อไปกระบวนการ
ขึ้นไปกับจุดครบนี่แหละ
จุดขบไปขึ้นจุดข้างบนนี่หรือจุดข้างล่าง
จุดข้างบนจุดข้างบน
อ๋อต้องเป็นจุดข้างบนอ้าวลุยเลย ขอถ่ายทำหน่อยครับตอนนี้ จะลงช่อง YouTube นะครับ
นู่นคนปีนอยู่นู่น
คนปีนอยู่นู่นนี่ อ่าคนปีนมา
นี่สำรอง
อ่าอันนี้คน คนสำรองนะครับนี่คนปีนครับ
ไหน นี่ทางนั้นนะ
นู่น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 อยู่นู่นอ่าเนี่ย เอาจุดอ่ะ นี่แหละครับวิธีการลุยเลยครับวิธีการแรก โอ้โห สุดยอดมาก
มันอยู่
ผึ้งจะอยู่สูงก็จะลำบากหน่อยเนาะ
บาโอ้บ้านสูง
สูงนะนี่สูง อยู่สูง นี่แหละครับระดับมืออาชีพเลยครับเนี่ย ระดับมืออาชีพ
ครบแล้ว
อ่าต้องมีการจุดครบแล้วเนาะ อ่าจุดครบแล้วนะครับ นี่ครับจุดครบแล้วนะครับผม
นี่ช่องช่องไหนครับเนี่ย
ไหนครับ
ช่องไหน
ช่องของวันชัยประมูลศรีครับมีอาจารย์อ้อนกันงาที่ตัดผมด้วยนะ ครับลองเข้าไปดูนะ
วันชัยประมูลศรีนี่
ครับ
ดูทุกวันเลยยูทูบ
ครับ ก็ดูตอนนี้ก็ได้เดี๋ยวก็เห็นนะ
มีแต่เขาโทรศัพท์มา
อ๋อครับ การหาผึ้ง โหอยู่สูงมากเลยเนาะ
สูงมึงลังสูงกว่านี้อีก
สูงมากสูงมาก
หนาม
อืม นี่ต้องใช้คนที่มีความสามารถนะครับผม
อันนี้คนก็อยู่เหนือก็ชำนาญเลย
ชำนาญเนี่ยอยู่ทางเหนือเนาะน้องเขาอยู่ทางเหนือเนาะ ชำนาญการหา
มาไอ้ที่ถึงใหญ่
ผู้ช่วยดีก็เพื่อนกันอยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ <laughs> อยู่บ้านดง ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละผู้ช่วยดี อะไรจุดแค่นั้นนี่หรือจุดใหม่
ตัวเล็กแกมันตีมันแตกเลย
อ๋อตอนนี้ตีให้มันแตกก่อนใช่ไหม เอาเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเลยตีไปแล้วใช่ไหม
ดีแล้ว
อ๋อ <laughs> ตีไปแล้วนะครับตีไปแล้วมีใครเห็นบ้างไหมครับตอนตีแต่ก็ถ่ายทำตลอดนั่นแหละครับ ตีเสร็จแล้วก็ลงเนาะ
หาที่ใหม่
อ๋อนี่ได้มาแล้วใช่ไหมนี่ โอ้ตีแค่นี้เองได้เลยใช่ไหม ตียังไงล่ะเมื่อกี้เนี่ยบอกวิธีหน่อย
ไฟเอาควัน
ควันไฟเป็นลนใช่ไหม
ลนมัน
พอควันไฟลนนี่มันจะหนีออกมาหมดเลยนี่
แตก แตกออกจากรังเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อมันแตกเนาะ พอมันแตกเองก็
ตัดคอน
ตัดคอนมาเลย เออสุดยอดเลย เดี๋ยวแบ่งขายหน่อยเด้อเนี่ย
น้ำมีข้างบน
มีอยู่เนาะ โอ้สุดยอดเลยน้องชายนี่เก่งอยู่จังหวัดไหนน้องชาย
อยู่น่านครับ
อ๋ออยู่น่านนู่นเนาะโอ้ยน่านนี่คนน่านนี่เก่งเนาะ
จังหวัดน่าน
โอ้ยสุดยอดแล้วมันได้เมียอยู่นี่นี่
ไม่ได้ครับมาเที่ยวครับ
อ๋อมาเที่ยวเฉยเลยติดโควิดเลยนี่
ขอติดโควิดยาวเลย
โอ้ยเหมือนกันผมก็ติดโควิดผมกลับกรุงเทพไม่ได้เลย
พี่ก็อยู่โคราชเลย
ที่เป็นคนที่นี่
ทำงานอยู่พัทยาน่ะ
อ๋อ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 
คนบัตรบ้องอะไรลูกพี่
คนบ้านตะบองนี่ อืม เอาได้แล้วครับขอบคุณมากครับลูกพี่ขอบคุณมากครับครับ